สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีมายากลไพ่นะครับอยู่ชุดหนึ่งจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับซึ่งเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโดยใช้ไพ่ตัวนี้เลยนะครับใบซิงเกิลนั่นเองที่ผมสั่งมานะครับตอนนี้มันก็เริ่มเอ่อสึกแล้วนะผมเล่นประจำเลยนะครับจำไพ่เนี้ยตอนที่มาใหม่ ๆ ได้ไหม ไอเนี้ยมันขาวจั๊วะเลยนะ แต่ตอนนี้ดูสิครับสีมันเริ่มไปแล้วครับท่านผู้ชมไปดูมายากลดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ
เลือกไพ่มาหนึ่งใบสิ ดูแล้วจำไว้เลยฮะ โอเค จำได้แล้วนะฮะ
จำได้แล้ว
โอเค ตอนนี้ วางไว้อย่างนี้ ผมจะใช้ไพ่ ใบบน ไม่จำเป็นต้องทำอะไรครับ วางไว้แค่นี้ ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าไพ่ของคุณเนี่ย อยู่ตำแหน่งไหนของกลางกองไพ่ เพราะว่าไพ่มันเยอะมีห้าสิบสองใบ ผมจะใช้เลขด้านบนเนี่ยเป็นตัวบอกตำแหน่งของไพ่ของคุณ ได้เป็นเลขสิบ แสดงว่าไพ่ของคุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สิบ ของสำรับนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหน ปกติเนี่ยเราหาบนไพ่อย่างเงี้ยมันก็จะปกติไป คราวนี้เราจะมาหาล่างไพ่นี่ ผมจะนับไปสิบใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่คว่ำหน้าไว้ ไพ่ที่คุณเลือกเป็นเลขอะไรฮะ
สี่ดอกจิกฮะ
เป็นไปได้ไหมฮะว่าใบเนี้ยเป็นใบของคุณเลือก
สีดำ เป็นไปไม่ได้ฮะ
ดีนิ้วทีหนึ่ง สี่ดอกจิก
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k.Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นมายากลอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ